ชมตามหาเข้ามาเพิ่มสต็อกแล้วนะคะสำหรับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็นเจนที่ เก้า นะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น กุญแจสำรองมีมาให้ครบสำหรับคันนี้ ราคาตั้งขาย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์คันนี้นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ใครกำลังมองหาอยากได้เจนเก้านะคะ คันนี้บอกเลยว่าราคาดีมากนะคะ ด้านในไม่ช้ำนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะ ภายในคุมโทนสีดำ ระบบนำทาง Navigator นะคะ ม่านบังแดดไฟฟ้าด้านหลังมีมาให้ครบ ใครกำลังมองหาอยากได้เก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารนะคะ ราคาเบาๆ ห้ามพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานคร สำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลยนะ ตรงนี้ที่ตั๊กยืนอยู่นะคะ เป็นโซนช่างนะคะ ที่เป็นรถเข้าใหม่นะคะ แล้วก็รถที่รอส่งมอบเนี่ยปรับสภาพอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นนี้เป็นวันอาทิตย์นะ มันก็เลยดูจะเงียบๆนิดหนึ่งไม่ค่อยมีคนนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกนะคะ หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ รถครอบครัวนะคะ มีให้เลือกครบ รับประกันโครงสร้างตัวถังไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำกับสีก็ไม่ เล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้นะคะ ตักพาพี่ๆมาพบกับรถอีกหนึ่งโฉมที่บอกเลยว่าลูกค้าถามหาเยอะมากๆนะคะ กับเจ้า Honda Accord สองจุดศูนย์ ตัว อี แอล รถปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะ ไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาตั้งขาย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ตีกลมๆผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น นะ รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ อันนี้นะคะย้อนกลับไปตอนออกห้างป้ายแดงนะคะ อยู่ที่ประมาณล้านสามนะคะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ต้องบอกเลยว่าโฉมนี้เจนนี้เจนเก้าเนี่ยเป็นโฉมที่คนตามหาฟังก์ชันออปชันนะคะ รูปทรงบอดี้ตัวรถถือว่าสวยพรีเมียมหรูหรานะคะ น่าใช้นะสำหรับโฉมนี้นะคะ ดอกเบี้ยของเรานะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตร ซ่อมศูนย์นะคะ พ่วงกับตัวรถสไลด์ฉุกเฉินนะ บริการรถสไลด์ฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีไม่จำกัดระยะทาง พี่ๆคนไหนกำลังมองหาอยากได้โฉม เจเนเรชันที่ เก้า นะคะ หรือว่า เจน เก้า ของเราเนี่ย รีบเลยนะคะ สำหรับคันนี้ติดต่อหาตักได้ ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้นะคะ เดี๋ยวตั๊กขออนุญาตพาดูบอดี้โครงสร้างภายนอกภายในของเจ้า Honda Accord คันนี้กันนะคะ สำหรับโฉมนี้กระจังด้านหน้าของเขาเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Honda สีโครเมียมนะ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี คู่หน้าด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟหน้านะคะที่เป็น แอล อี ดี นะ บอกเลยว่าโฉมนี้นะคะ ได้ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รถเพิ่งเข้ามานะ บางจุดอาจจะต้องรอเก็บงานนิดหน่อยเพิ่มเติมนะคะ แต่มาถ่ายอัปเดตให้พี่ๆดูก่อนนะ เผื่อใครกำลังสนใจกำลังมองมองหาโฉมนี้นะคะ เจอเจอคลิปนี้แล้วสามารถ ดูผ่านคลิปนะคะแล้วก็ทำสัญญาจองเซ็นไฟแนนซ์ออนไลน์ได้เลยนะคะ เมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วตั๊กก็ขายไปคันหนึ่งนะคะ ลูกค้ามาจากพัทลุงนะ ดูผ่านคลิปวิดีโอนั่นแหละเซ็นไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็ขึ้นมารับรถที่ร้านนะคะ บอดี้โครงสร้างของตัวรถของเขาเดิมๆนะ ฝากระโปรงนะคะ เหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจนนะคะ ไม่มีบุบไม่มีบี้ไม่มีลักยิ้มนะ ตัวนี้ไฟหน้าออโต้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนออโต้แบบหน่วงเวลาเช่นเดียวกันนะคะบอดี้ตัวรถสวยๆเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เดิมนะคะ พี่ๆ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ พนักงานประจำพ่อค้าแม่ขายนะ มีประวัติเครดิตดี สามารถทำสัญญาอนุมัติ รับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะจ๊ะ กระจกรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบานหน้านะ บานหน้าบานข้างบานหลังนะคะ เป็น part เดิม Honda ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะคะ กระจกด้านข้างพับปรับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้แล้วที่ข้างกระจกนะ คันนี้มาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch มาให้ด้วยนะคะ มือจับประตูเป็นสีโครเมียมนะคะ เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถ ระบบกุญแจเป็น Smart Keyless มาให้แล้วเรียบร้อย บอดี้ตัวรถให้พี่ๆดูเลยนะคะ เหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจนนะ ถ่ายให้เห็นกันแบบนี้นะคะ คันนี้ได้สีเดิมรอบคันนะ ได้สีเดิมรอบคัน ในส่วนของแม็กนะคะ แม็กเดิมจากโรงงาน สี two-tone แบบนี้เลยนะคะ แม็กเดิมโรงงานสี two-tone แบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนนะอยากได้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ยางที่ติดมากับตัวรถเนี่ยเป็นยางปี สองพัน ยี่สิบสี่ นะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังใช้ได้อีกยาวนะคะพี่ๆยังใช้ได้อีกยาว แม็กขอบขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังโครงสร้างบอดี้ต่างๆเดิมนะป่ะ เดี๋ยวเราดูด้านในกัน ด้านในของเขาเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังคุมโทนสีดำเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้า สี่ ใบนะคะ มีที่คู่หน้า สอง ตำแหน่ง แล้วก็ที่เบาะคนขับและผู้โดยสาร ด้านข้างอีกหนึ่งตำแหน่งนะ ม่านไฟฟ้าด้านหลังมีมาให้นะคะ ม่านไฟฟ้าด้านหลังมีมาให้ ม่านด้านข้าง ม่านบังแดดมีมาให้ครบนะ ด้านในของเขามาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator มาให้แล้ว คอนโซลด้านในนะคะ คุมโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยลายไม้แบบนี้นะคะ ตัดด้วยลายไม้แบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยน่าใช้นะคะ สวยน่าใช้สำหรับคันนี้นะ เจนนี้เจนตามหานะคะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะคะ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมนะ ให้ดูเลยนะคะ แผ่นเพจเดิมระบุเลขเครื่องเลขถังขึ้นชัดเจนนะคะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ตะเข็บด้านข้างเดิมๆนะเดี๋ยวพาดูสปอนเมดอาร์กัน หัวน็อตเม็ดอาร์คนะคะให้ดูเลย อ่าสีตรงนี้ไม่เคยมีแกะมีเปลี่ยนทำสีมานะคะไม่มีการดึงการคีบใหม่นะตัวนี้เป็น robot เดิมยิงจากโรงงานนะคะสีเดิมจากโรงงานเหมือนที่ตักแจ้งในทุกๆคลิปว่าจะเป็นการชุบสีนะคะไม่ใช่การพ่นสีนะสีมันจะเสมอกันทั้งหมดนะคะพี่ๆสีมันจะเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะแผงประตูไม่เคยขยับคันไขนะคะกระจกเป็นปรับออโต้ฝั่งคนขับนะนอกนั้นสามบานก็เป็นไฟฟ้าปกตินะคะซีลเดิมตะเข็บเดิมนะไฟส่องสว่างที่เท้ามีมาให้ทั้งหมดสี่จุดนะคะยางซับเสียงขอบประตูมีมาให้ทั้งหมดสองชั้นนะคะเรื่องความนิ่มเรื่องความเงียบในห้องโดยสารยกให้เขาเลยนะคะเขาก็ไม่แพ้รุ่นไหนแบรนด์ไหนนะตัวนี้นะทำมาได้ดีนะคะบอกเลยประหยัดไปจากป้ายแดงแปดแสนแล้วเนาะขับชิวๆเลยนะคะราคานี้ซื้ออีโก้คาร์นะคะได้ป้ายแดงแต่ถ้ามาเป็นมือสองพี่ๆเอาไปเลย Honda Accord สองจุดศูนย์ ตัว อี แอล โฉมนี้นะคะอ่ะไปเดี๋ยวพาดูในส่วนของเบาะด้านใน เบาะของเขาไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะด้านหน้าก็ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะด้านหลังเบาะแน่นตึงมากนะคะแน่นๆตึงๆเป็นหนังนิ่มๆนะคะมีที่วางแขนให้เนาะ ในส่วนของด้านหลังนะคะช่องแอร์มีมาให้พร้อมนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกถือว่าก็ใส่มาให้จัดเต็มนะคะใส่มาให้จัดเต็มนะแผงประตูประตูด้านข้างนะคะนี่มีม่านบังแดดมาให้แล้วเรียบร้อย ม่านบังแดดมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะตะคงตะเข็บต่างๆเดิมซีลเดิมนะคะถ่ายให้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะคะเผื่อใครไม่สะดวกมาดูรถตัวจริงที่ร้านดูผ่านคลิปวิดีโอสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะหรือว่าเอาเลขเครื่องเลขถังไปตรวจเช็คก่อนได้นะคะหากตรวจสอบพบเจอซื้อไปแล้วว่ารถเคยมีโดนหนักชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเอาหลักฐานเอกสารมาได้เลยนะคะทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนไม่หักตังเลยนะนะคะในส่วนของด้านหลังนะมีกล้องถอยหลังมาให้กล้องถอยหลังของเขาตรงนี้ฟังก์ชันปรับได้ทั้งหมดสามมุมมองนะคะเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ทั้งหมดสี่จุดไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อย โครงสร้างบอดี้ต่างๆเดิมนะคะให้ดูเลย ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเหลืองนะนะคะเนียนๆแบบนี้เลยนะตักว่าโฉมเนี่ยทำมาสวยนะคะ รถจะแบบ คล้ายๆแบบพรีเมียมรถอ่า ท้ายจะคล้ายๆตัวรถยุโรปรุ่นหนึ่งนะคะน่าจะเป็นตัววอลโว่นะคะตัวนี้ กระจกด้านหลังนะคะไฟเบรกดวงที่สามตัวไล่ฝ้ามีมาให้ครบในส่งท้ายรถของเขาตัวนี้คันนี้ใส่พรมมาให้รอบคันเลยนะได้พรมกระดุมมาให้แล้วรอบคันนะคะซีลด้านข้างตะเข็บด้านข้างนะคะไม่เคยมีแกะมีขยับนี่จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะซีลเดิมตะเข็บเดิมตัวบล็อกไฟตีแบนตีโค้ดเห็นไหมคะตีแบนตีโค้ดนะหัวน็อตน่าจะไม่เคยแกะเลยอ่ะ นี่ด้านในหัวน็อตไม่เคยแกะเลยตั๊กบอกเลยว่าโฉมนี้สวยนะคะเข้ามาแป๊บเดียวไปเลยเพราะราคาดีด้วยนะในส่วนของด้านในนะคะนี่ เป็นยางอะไหล่นะคะ ขออภัยมันไม่โฟกัสอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่ค่ะ เป็นยางอะไหล่นะคะแม่แม่ลงแม่แรงเครื่องมือมีมาให้ครบนะแอ่งกระทะนะคะไม่มีร่องรอยคราบสนิมน้ำขังอะไรใดๆไม่มีทั้งสิ้นนะคะรับประกันโครงสร้างนะคะบอดี้ต่างๆให้เดิมเลยนะใครสนใจคันนี้ติดต่อหาตั๊กได้เลยนะคะศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้านะคะบางจุดที่เราต้องเก็บรายละเอียดเดี๋ยวทางร้านเก็บให้เนาะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะเข้ามารอปรับสภาพอยู่นะแต่ให้ดูเลยนะคะจุดต่างๆจุดสำคัญตัวบงตัวเบาะเนี่ยไม่ช้ำไม่แตกไม่ขาด หัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะคะหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมนะฟิล์มตรงนี้ติดมากับตัวรถเป็นลามิน่าป๊อปนะคะใช้ได้อีกยาวๆลามิน่าก็กันแดดได้ดีนะคะลามิน่าก็กันแดดได้ดีนะไปเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างให้ออปชั่นอะไรเรามาบ้าง ไล่มาเลยที่แผงประตูนะคะฝั่งของคนขับตรงนี้นะคะสามารถเซตเบาะไฟฟ้าได้สองตำแหน่งนะกระจกปรับออโต้ตรงนี้นะคะที่คนขับนะคะปรับออโต้คนขับหนึ่งตำแหน่งนะคะนอกนั้นเป็นไฟฟ้าแบบธรรมดานะ ตะเข็บประตูด้านข้างนะคะซีลเดิมตะเข็บเดิมนะคะไม่มีร่องรอยของการชนหนักนะการทำสีการโป๊ะใหม่อย่างแน่นอนนะคะได้โครงสร้างตัวถังเดิมแน่นอนซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ หัวนงหัวน็อตนะคะเสาบีไม่มีขยับขันไขนะคะหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมนะเบาะของเขาก็แน่นๆนะคะขนาดไมล์แสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะคะปีกเบาะไม่มีขาดเลย เบาะหนังปรับได้แปดทิศทางนะคะหัวมงหัวหมอน ไม่มีรอยแตกนะคะ หนังเดิมตะเข็บเดิมนะคะในส่วนของพวงมาลัยของเขาตัวนี้นะคะหุ้มด้วยหนังนะคะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับตัวระบบ cruise control นะแล้วก็พวกฟังก์ชันรับสายสามารถรับได้จากพวงมาลัยเลยนะคะที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้ไฟหน้าเป็นออโต้นะคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้มาให้แล้วนะคะระบบนำทาง Navigator มีมาให้นะเดี๋ยวตักเปิดด้านในให้ดูกัน ในส่วนของด้านในนะคะกระจกมองหลังเป็นตัวแบบตัดแสงออโต้มาให้แล้วนะคะคอนโซลตรงกลางประมาณนี้นะคะคุมโทนสีดำเป็นหน้าจอตัวทัชสกรีนนะแอร์เป็นดิจิตอลออโต้นะคะคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะสามารถเสียบชาร์จ ยู เอส บี นะคะเสียบชาร์จไฟมีตัวที่จุดบุหรี่มาให้นะคะในส่วนของฝั่งนี้อ่ะก็ครบครันนะคะถือว่าครบครันหน้าจอตรงกลางเขาจะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะตักแจ้งอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับตัวโฉมนี้ โฉมนี้นะคะเบรกมือนะคะเบรกมือของเขาจะอยู่ที่เท้านะพี่ๆจะคล้ายๆตัว Camry ปีเดียวกันนี่แหละ ปีสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปดนะคะขออภัยนี่ เบรกเบรกมือเขาจะอยู่ที่เท้าแบบนี้นะคะตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะคะนี่เล็กๆตรงนี้ซ้ายมือสุดนะคะเหยียบไปจะเป็นการปลดเบรกมือนะคะแล้วก็เป็นการ ล็อกเบรกมือนะคะตรงนี้อยู่ที่ตรงนี้นะตัวนี้สตาร์ทติดเลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำนะคะลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวตักพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กัน มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาดสี่สูบนะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะคะ เครื่อง สองพัน นะคะ ตัวเครื่องเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะ ให้ดูเลยนะคะ ตัวเบ้าหัวโช้คตรงนี้นะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ไล่เรียงกันมาเลยปั๊ม เอ บี เอส นะ ตัวนี้นะคะเป็นแพลตฟอร์มเดิมนะคะ แพลตฟอร์มเดิมจากศูนย์จากโรงงาน เลขเครื่องเลขถังมีให้เห็นกันชัดเจนนะคะ ที่นี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำย้อมแมวขายลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ ตัวบล็อกไฟนะคะ ตีแบนตีโค้ดเดิมแบบนี้ แบนโค้ดเดิม หัวน็อตไม่เคยมีแกะมีขยับนะคะ ตัวนี้บล็อกไฟใบไฟแท้ไฟเดิมนะ ทางร้านมีเปลี่ยนถ่ายตัวน้ำมันเครื่องให้นะคะ เป็นเกรด ห้าพัน โลนะแบตเตอรี่ถึงรอบเปลี่ยนทางร้านเปลี่ยนเป็นลูกใหม่ให้เลยนะคะพี่ๆตัวนี้เป็นการ service นะคะ ก่อนที่จะปล่อยรถนะ รถที่เอาออกไปนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ทางร้านดูแลบริการหลังการขายสภาพตัวรถ โดยรวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามสิบ วัน แล้วก็มีเป็นตัวรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์บริษัทนอกให้นะคะ อีก หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรนะจ๊ะพี่ๆอ่ะหัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะคะ ฝากระโปรงของเขาให้ดูเลยแผ่นกันความร้อนอยู่ให้ครบนะคะ อาจจะมีรอยสกปรกยังมีคราบฝุ่นอยู่บ้างเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวรอปรับสภาพนะคะ ช่องระบายอากาศฝากระโปรงกลมมนแบบนี้นะคะ โครงสร้างเดิม สติกเกอร์มอกสติกเกอร์บาร์โค้ดคำเตือนต่างๆ มีอยู่ให้ครบนะ ตั๊กบอกเลยว่าคันนี้นะคะ มาไวไปไวอย่างแน่นอนนะคะสำหรับ จี เก้า นะคะ หรือว่า Gen เก้า ของเรากับ Honda Accord นะคะ ตัว สองจุดศูนย์ อี แอล คันนี้นะคะ เบนซินน้ำมันล้วนนะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น สนใจติดต่อหาตักได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้นะจ๊ะพี่ๆ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนที่ Accord คันนี้ สวัสดีค่ะ